สวัสดีรอบค่ำรอบเย็นทุกคน ชวนมากินอาหารเย็นจ้ะ ได้อะไร ได้ข้าวสวยร้อนๆ หนึ่งทัพพีกลัวไม่อิ่มจ้ะ สองทัพพีเด้อจ้ะทุกคน โอ้ย ประเทศไทยทุกคนเอ้ย 31 องศาจ้า วันนี้ร้อนมากเลยนี่ ฝนตกลงมาอีกแล้วจ้ะ ตกอย่างแรงจ้ะ เพิ่งหยุดไปจ้ะ มา เข้ากับน้ำพริกอะไร แมงดาทุกคน นี่พริกแมงดาปลาย่างเนาะจ้ะเนาะ โอเคทุกคน แค่นี้ก่อน แล้วก็ได้อะไร ได้ผัดกะเพราจ้ะ ผัดกะเพราไก่จ้ะ เรากินไก่ ทุกคนเห็นไหม แล้วก็มีคะน้าผัดน้ำมันนะจ๊ะ แล้วก็มีกระเจี๊ยบลวกจ้ะ มีไก่นิดนึงจ้ะ ไก่ต้มน้ำปลาจ้ะทุกคน มาทุกคน คลุกข้าวกับน้ำพริกจ้ะ คลุกข้าวจ้าทุกคน มาเด้อ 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 โอ้ย ทุกคน ปาด พี่น้อง สองจานแล้วทีนี้ สองทัพพีแล้วนี่ <laughs> จะลดความอ้วนยังไงเนาะทีนี้พี่น้องเอ้ย มา มาเด้อจ้ะเด้อ กินด้วยกันจ้ะพี่น้อง อันนี้น้ำพริกแมงดาของเราแซ่บแซ่บทุกคนเอ้ย แซ่บมากจริงๆ ชิมก่อน อันนี้เหยาะน้ำปลา เหยาะน้ำปลานิดนึง เหยาะไปแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าเหยาะอีกนิดนึงจ้ะ อย่าเหยาะเยอะเดี๋ยวเค็ม น้ำปลาแท้ตราอะไร เด็กสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะ คน คำใหญ่ๆ อันนี้เอาแค่ไปดาดกระทะทุกคน ขอกินมือแล้วจ้ะ คะน้าจ้ะ คะน้าอะไรฮ่องกงเนาะ มากินด้วยกันทุกคน ควรได้อะไรกินจ้ะ ทุกคนอยากกินข้าวแบบเปิบมือจ้ะ แต่ว่าพี่จะไม่ค่อยถนัด อ๋อ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างพี่น้อง เอาใจเขาไม่ถูกจากกล้อง ไม่รู้เป็นไร น้ำพริกแมงดา เจี๊ยบลวกพี่น้อง ลูกๆ กินง่ายๆ ทุกคน อร่อย คะน้าอย่างอร่อย กรอบ ทุกคนดอกไม้คุณลุง เซอร์ไพรส์เมื่อวานวันเกิดจ้ะ <laughs> เพื่อนเอามาให้จากคุณลุง สั่งดอกไม้ให้ทุกคน ช่อแรก ตั้งแต่รักกันมาจ้ะ อยู่ด้วยกันมา ช่อแรกของชีวิต ตั้งแต่คุณลุงเพิ่งนึกได้นะจ๊ะเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำพริกอีกหน่อยหนึ่ง พูดถึงสามีแล้วกินข้าวอร่อยด้วยทุกคนเอ้ย สองทัพพีนี่ ต้องค่อยๆกินจ้ะ เดี๋ยวไม่อิ่มพี่น้อง พูดถึงคุณลุงแล้ว มันแซ่บ <laughs> มา พี่น้องเอ้ย อยู่คนเดียวคุยเสียงดังสบาย สงสัยแกเพิ่งนึกได้จ้ะ ว่ามีเมียมีแฟนแล้วจ้ะเนาะ ไม่เคยเลย ไม่เคยได้ดอกไม้จากคุณลุงจ้ะ อย่างอื่นแกทุกอย่างเต็มที่ แต่ว่า เรื่องสวีทหวานแหววนี่ ไม่เคยมีจ้ะทุกคน เสื้อตัวนี้หลวมทุกคน น้ำหนักลดลงมา คอยาวนิดนึง ลดได้ยังไง อดอาหารไหม ไม่อดอาหารจ้ะพี่น้อง กินเหมือนเดิม แต่ว่าลดแป้งลงจ้ะ ลดแป้งลง กินพวกโปรตีนเยอะ กะเพราไก่ ใส่หัวหอม ใส่ต้นหอม แล้วก็ใส่หญ้าหวานจ้ะ แทนน้ำตาลทุกคน อร่อยจ้ะ ลวกนิดนึง กรุบกรุบ เมมเต็มนะทุกคน คะน้าอันนี้อ่อนๆ ทุกคนผัดอร่อยมากเลย ทุกคน อยากจะผอม กินอะไรก็อร่อย น้องเอ้ย ปีกไก่ ปีกไก่ต้มน้ำปลาจ้ะ เป็นไก่เหนียวจ้ะทุกคน แต่เขาต้มดี เนื้อเขาไม่ค่อยเหนียวมาก ต้องกินกับข้าว กินกับมือจ้ะ ถ้ากินไก่ กินกับมืออร่อย น้ำพริกด้วยทุกคน แซ่บ กินมือ ถ้ามีน้ำจิ้มเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ น้ำจิ้มเผ็ดๆ เปิบมือพี่น้อง ติดฟันนิดหนึ่ง ทุกคน นานๆ กินที หุงไว้แล้วก็เดี๋ยวใส่ตู้เย็นจ้ะ ทำเป็นถุงเล็กๆ จ้ะทุกคน ข้าว ไก่อร่อย ทำไมถึงอ้วนวันนี้ทุกคน กินของอร่อยจ้ะ กินอะไรก็แซ่บ ธรรมดาข้าวแค่นี้ไม่อิ่มจ้ะ สองจาน ตอนนี้ลดลงได้เยอะแล้วทุกคน นานๆ กินทีนึงจ้ะ ไม่กินบ่อย กินไข่ต้มเยอะทุกคน กินถั่วกินงาจ้ะ กินข้าวนี่ก็อาทิตย์หนึ่งกินสักสองสามครั้งพอทุกคน ไม่ได้กินทุกวันจ้ะ ถ้ากินทุกวันมันอิ่มทุกคน มันอร่อย มันก็อ้วนพี่น้อง ลูกชายมารอกินไก่อ่ะ ลูกสาวมารอกินไก่อ่ะ กินด้วย ให้ลูกๆ ด้วย ลูกๆ เขาก็ชอบกินจ้ะ พวกเนื้อไก่เนื้ออะไรพวกนี้จ้ะ เนื้อปลาเนื้อไก่ เราก็ฉีกฉีก อยู่กับแมวมีความสุขดีจ้ะ ทุกคน อีกนิดนึง ก็เอาไปเนาะ กินมือเนาะ นี่เราเอาให้หมดจ้ะ อันนี้กินพรุ่งนี้ได้เนาะ ผัดแต่กระเทียมเยอะๆ ทุกคน แซ่บ กินมือ คะน้าทุกคน ว่างๆ เค็มๆ นิดนึง ว่าใส่เกลือแล้วก็เหยาะซอสนิดนึงจ้ะ ใบข้าวเหนียว ต้องเคี่ยวละเอียดนะทุกคน กินอาหารกินเร็วได้แต่ต้องเคี้ยวนิดนึงจ้ะ เอาน้ำพริกเข้ากัน กระเทียม เต็มมือเลย แซ่บ กินแบบบ้านนอกเรานี่แหละทุกคนเอ้ย คนบ้านนอกนะจ๊ะเนาะ ไปอยู่ไหน เมืองนอกเมืองนา เป็นบ้านนอกคือเก่าทุกคนเอ้ย มันเป็นไฮโซอย่างเขาไม่ได้หรอกเนาะ <laughs> ติดดินพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่าย อย่าไปทำให้มันยาก มันอยู่ลำบาก กินง่ายๆ ค่ะไว้ กินง่าย นอนง่าย อยู่ง่าย เวลาเจอสถานการณ์อะไรเนาะ บ้านเมืองเกิดอะไรขึ้นมา เราจะได้อยู่รอดปลอดภัยเด้อทุกคนเด้อ อะไรก็ไม่แน่นอนเนาะทุกคนเนาะ เอากระเจี๊ยบให้หมดทุกคน เผาเต็มจาน อิ่ม อร่อย กระเจี๊ยบทุกคน กรุบๆ คำสุดท้ายแล้วจ้า อิ่มพี่น้อง ต้องเคี่ยวละเอียดทุกคน เดี๋ยวมันจะย่อยยาก ขอบคุณอีกทีนึงจ้าทุกคน พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้ะ อาหารวันนี้เนาะ อร่อยมากๆ เลย ดู ผักเกลี้ยงจานเลยจ้ะ ข้าวสองทัพพี ไก่อีกชิ้นหนึ่งยังเหลืออีกแค่นิดเดียว โอเคทุกคน บ๊ายบาย พบกันใหม่จ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย ลาไปก่อน